เอาไปเคลียร์ ไปเคลียร์
อยากได้บ่โฉนด อยากได้บ่ อยากได้สิพายืนโบกมืออยู่นี่จักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
โดยเฉพาะแม่งานก็คือสหกรณ์นะ จังหวัดขอนแก่นของพวกเรา บรรยากาศก็เป็นใจนะครับ ถือว่าบรรยากาศนี่เป็นใจอย่างยิ่งเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมจะทำงานดังๆ 80 ปี 50 ปี แล้วรัฐบาลไม่เฮ็ดหยังเลย ห้วย อะไรพี่เอกราช พี่พงศกรมีอะไรอีกไหม ครบถ้วนเรื่องที่ดิน ท่านเชิญท่านอธิบดีกรมป่าไม้ เชิญท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ การกำกับนโยบายที่ดินแห่งชาติ คือท่านรองนายกท่านภูมิธรรม ซึ่งท่านเป็นคนใจถึงพึ่งได้ สิทธิ์อะไรอย่างสักอย่าง เอ๊ะ พูดภาษาเหนือภาษาอีสานเนี่ย
ครับ พูดไปเลย
ท่านประธานสหกรณ์เมื่อกี้ใช่ไหม ที่ 6 ไหม นะครับ ที่จะถึงนี้ เสียงเที่ยวหน้าขอยืมตัวหน่อยนะ
บอกว่าเอาท่านก็คงจะทราบนะ แล้วท่านก็จะไปเข้า
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นะ แต่ถ้าประชาชนมีความเดือดร้อนสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จะนำเรียนท่านก็เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวท่านมาเจ้าหน้าที่ชลประทานนะ ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ช่วงนี้พี่น้องผูกผ้าขาวม้า วันนี้เป็นจุดที่ 4 ที่ 5 สำหรับท่านใส่ใจกับพี่น้องประชาชน และมีหน่วยงานนะ โดยเฉพาะวันนี้หน่วยงานหลักก็คือชลประทานนะ เป็นเจ้าภาพให้พี่น้องเทศบาลบึงเนียมได้พบปะได้พูดคุยกับท่านรัฐมนตรีนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับพี่น้องชาวบึงเนียมของพวกเราทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะเห็น
8 เมตรนะครับ รวมกันนะครับ น้ำลำน้ำพอง ใช่ครับ ในเขตโครงการหลวงหวายนะครับ
ผู้นำชุมชนนะ โดยการนำของแม่ปลอดภัยนะ และก็ขอให้ท่านอยู่ในใจพี่น้องประชาชนตลอดไป ปรบมือส่งท่านอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ความสูงแต่ใจอยู่บึงเนียมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยินดีต้อนรับ
ต้องขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับท่าน สส.จรูญ
บึงเนียม
ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ประภัสสรท่าน
ค่ะ ผูกไว้แล้วค่ะ
ผูกไว้แน่นแล้วนะคะ ผูกไว้แน่นแล้ว
ผูกแน่นๆ แล้ว
350,000 คน คิดเป็น 40.5% เศษ4ล้าน2แสนไร่ อยู่ในเขตชลประทาน 5แสนไร่ 24,489 บาท คิดเป็นลำดับที่
อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม มีจำนวน 12 หมู่บ้าน ประชากรพื้นบ้าน ต่อต้านยาเสพติด ที่ ห้วยพักคือ และน้ำจากเทศบาลนครขอนแก่น เมื่อถึงทำให้ผลผลิต ทางการเกษตร บ้านเรือนมนัสพรหมเผ่ากระผมนายณัฐพงษ์เดชแดง นายกเทศมนตรียินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ตำบลบึงเนียม กระผม 41.233 ตารางกิโลเมตรห่าง
ลงให้ในไวๆนี้นะครับ เราทำงานนะครับอยู่ต่างพรรคจนเป้าหมายเราคือประชาชน บรรเทาทุกข์นะครับสสทั้งสามท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารกระทรวง
มีปัญหาท่านไหนอีกนะให้อีกโอกาสอีกหนึ่งคำถาม
ตำบลนี้มีกี่หมู่บ้านนายก
12 ครับ
12
งานของท่านรัฐมนตรีนะครับ ปรบมือดังๆอีก
ปัญหาของพี่น้องชาวอำเภอกระนวนนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ประมาณ 150,000 กว่าไร่นะครับเป็นพื้นที่อยู่ในนิคมสหกรณ์ดงมูลนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เช่าจากกรมป่าไม้มานะครับเป็นระยะเวลา 30 ปีแล้วก็ จัดสรรให้พี่น้องได้ทำกินกันนะครับ หมดสัญญาเมื่อปี 2562 ปัญหาคือ หลังจากหมดสัญญาแล้วเราจะทำยังไงก็มีพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ชุมนุมสหกรณ์ดงมูลก็ต้องการที่จะขับเคลื่อนในการได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมในฐานะเป็นรองประธานคณะกรรมการ กับนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับเดี๋ยวผมจะนำเรื่องนี้ไปเสนอที่ประชุมหาแนวทางระหว่างดีกรมป่าไม้ ดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับแล้วหาแนวทางในการแก้ปัญหาพี่น้องชาว อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นต่อไปเรื่องนี้ท่านผมได้ประสานทางท่าน สมาชิกสภาผู้แทนแล้วก็ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแล้วแนวทางนี้ผมมองเห็นแล้วว่าจะแก้อย่างไรนะครับ นอกจากนั้นก็เนื่องจากในพื้นที่อำเภอกระนวนเป็นพื้นที่ที่ พี่น้องสหกรณ์ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์มีความเข้มแข็งในเรื่องของการรับซื้อยางพารานะครับที่นี่มีพี่น้องปลูกยางพาราประมาณเกือบ 30,000 กว่าไร่ ดังนั้นณเวลานี้ยางพาราอย่างที่ท่านรัฐมนตรีท่านได้แถลงข่าวมาแล้วว่ายางพาราราคาดีขึ้นนะพี่น้องชาวสวนยางก็มีความสุขกันอันนี้เราก็จะรักษาคุณภาพยางพาราที่จะให้มีการสูงขึ้นราคายกระดับสูงขึ้นต่อไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหน้าที่ของการยางประเทศไทยซึ่งผมกำกับดูแลอยู่นะครับ